จั๊กจั่นโต้กลับอาบี ถ้ารักกันจริงไม่ควรใส่ร้าย ตั้งแต่เกิดเรื่องไม่เคยมาขอโทษ หลังจากที่ช่วงสายของวันนี้ อาบีก็ได้เดินทางมาที่สำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีศาลแขวง 9 ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ เพื่อเข้ามาพบกับเจ้าหน้าที่ ทั้งนี้ก็ได้เปิดใจเป็นครั้งแรก พูดถึงกรณีของจั๊กจั่น อคัมย์สิริ หลังจากที่เป็นคดีความต่อกันซึ่งอาบีก็ได้เปิดใจว่าตลอดเวลา 15 ปีที่ดูแลกันมา รู้สึกเหมือนจั๊กจั่นเป็นคนในครอบครัว รักเหมือนน้อง ทำงานให้ด้วยความเต็มใจและหวังดีมาตลอด ไม่เคยคิดเรื่องผลประโยชน์ หรือหักเปอร์เซ็นต์เลยตลอดเวลาที่ดูแลกันมา ล่าสุดจั๊กจั่นก็ได้ออกมาพูดนี้อัดคลิปลงอินสตาแกรมและขอพูดในมุมของตัวเอง โดยบอกว่าจากกรณีข่าวที่เกิดขึ้น มีสื่อมวลชนถามเข้ามาเยอะมากขอตอบคำถามผ่านทางนี้ ที่ถามมาว่าจากที่คู่กรณีได้บอกว่าที่ผ่านมา 15 ปีไม่เคยทำร้ายจันเลย จันก็อยากจะบอกว่าโอเคใช่ มันอาจจะไม่ได้เป็นการทำร้ายร่างกาย คุณอาจจะมองว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่สำหรับจัน จันเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น จันรู้สึกว่ามันเป็นการทำร้ายความรู้สึกของเรา ทำร้ายจิตใจเรา โดยเฉพาะการที่พูดใส่ร้ายในเรื่องที่มันไม่จริง ทำลายชื่อเสียงของเราไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียว มันรวมไปถึงแฟนของเรา ครอบครัวของแฟนเรา การที่จะใส่ร้ายทำธุรกิจผิดกฎหมาย จันถือว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากนะคะ มันส่งผลกระทบตามมาหลายอย่าง จันเสียใจมากๆกับเรื่องที่เกิดขึ้น จันรู้สึกว่าการที่คุณทำไปแล้ว แล้วคุณมาบอกว่าทำไปเพราะความเป็นห่วง ทำไปเพราะเราเป็นคนในครอบครัว อันนี้มันไม่ใช่ข้ออ้างของการที่คุณจะทำแบบนี้กับใครได้ ถ้าคนเรารักกันเหมือนคนในครอบครัว มีอะไรก็ควรจะเป็นห่วง ควรพูดจากันดีๆ ไม่ใช่จะมาสร้างเรื่องสร้างราวแบบนี้เกิดขึ้น คนที่รักกันแบบคนในครอบครัวเขาไม่ทำกันแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่ข้ออ้างที่คุณจะมาทำผิดแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็เรื่องของเปอร์เซ็นต์ที่ถามเข้ามานะคะ ที่บอกว่าที่ผ่านมาอยู่กับเรามา 15 ปีไม่เคยหักเปอร์เซ็นต์เลย ไม่เคยเอาเงินเราสักบาทเลย จันก็อยากจะบอกด้วยความสัตย์จริงเลยว่า ที่ผ่านมาจันก็เข้าใจเลยว่ามันเป็นแบบนั้นมาตลอดนะคะ แต่พอมาถึงตอนนี้ เอาเป็นว่าเรื่องนี้จันขออนุญาตให้เป็นเรื่องของทนายนิด้านะคะ ให้พี่นิด้าเป็นคนตอบดีกว่านะคะ แล้วจันก็ขอยืนยันว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเรื่องเดือนมีนาคมจนถึงเดือนมิถุนายนนะคะ จันไม่เคยได้รับการติดต่อขอโทษเลยจากคู่กรณีทั้งสองคนในทุกๆช่องทาง ไม่ได้รับการติดต่อเลยค่ะ สิ่งที่อยากจะบอกวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ส่วนเรื่องของคดีความอะไรก็ปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายที่จะดำเนินไปนะ ขอบคุณทุกๆคนที่ให้ความสนใจนะคะ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจ ซึ่งก็มีหลายคนที่ติดตามเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ พร้อมทั้งให้กำลังใจนางเอกสาวเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ